สวัสดีค่ะ ช่อง Kanomtarn Studio ค่ะ พร้อมกับพี่ตาลค่ะ และคลิปทรงผมน่ารักน่ารักนะคะ ที่จะชวนน้องๆนะ มาฝึกทำผมฝึกทักษะกันนะคะ ยิ่งเรานะคะทำบ่อยๆนะ เราก็จะมีความชำนาญ และความชำนาญนี้นะคะ ก็จะทำให้เราเก่งขึ้น และเราก็จะทำผมถักผมได้สวยมากๆเลยละค่ะ เอาละค่ะ เราจะไม่พูดเยอะนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ช่อง Kanomtarn Studio ด้วยนะคะ ขอต้อนรับนะคะสำหรับน้องๆนะ ที่เพิ่งกดเข้ามาเจอกันเลย ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เป็นการแจ้งเตือนนะว่าเรานะจะได้มาฝึกทำผมพร้อมๆกันอีกค่ะ เอาละค่ะ เราไปฝึกทำผมน่ารักน่ารักพร้อมๆกับพี่ตาลกันเลย เย้ เริ่มแรกเลยนะคะ พี่ตาลนะจะพาน้องๆแบ่งผมออกเป็น 3 ช่อดังนี้เลย ช่อกลางนะคะ เราจะแบ่งให้เยอะเลยค่ะ ครึ่งหนึ่งเลยตรงนี้นะ แล้วก็มัดผมเอาไว้ก่อน แล้วในส่วนของช่อข้างค่ะ เราจะมัดแค่ 1 ช่อไม่ใหญ่มาก อีกข้างหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะได้ผมทั้งหมด 3 ช่อแบบนี้เลย แล้วหลังจากนั้นนะคะ พี่ตาลนะจะแกะหนังยางตรงนี้ออก เดี๋ยวเราจะมาทำผมช่อนี้ก่อน เป็นช่อแรกเลยค่ะ เริ่มต้นเลย พี่ตาลนะจะจับผมมา1ช่อ จับผมได้1ช่อแล้วใช้หนังยางมัดเลยค่ะ ทรงผมน่ารักน่ารักพี่ตานะคะ จะเล่นสีด้วยหนังยางหลายๆสีเลย พอได้1ช่อแล้วนะ พี่ตาลจะดึงช่อผมตรงนี้ค่ะ ให้พองฟูขึ้นมานะ หลังจากนั้นค่ะ พี่ตาลจะจับช่อผมช่อที่2ทั้งสองข้าง1นะคะ แล้วก็2นะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ใช้หนังยางมัดค่ะ พี่ตาลก็จะดึงช่อผมนะ ให้เกิดความพองฟูนะคะ เหมือนกันเลย ดึงเขาขึ้นมานิดนึงนะ ผมเราจะได้พองๆสวยๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พี่ตาลก็จะจับอีกนะ คราวนี้นะคะ จับช่อผมด้านข้างมา1ช่อ แล้วพี่ตาลก็จะเก็บผมนะ ตรงเนี้ยมาด้วย นิดนึง แบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลย พี่ตาลนะคะจะจับผมด้านข้าง แล้วก็จะจับหางผมม้านะคะ ของช่อก่อนหน้านี้ก็คือช่อนี้มารวมด้วย หลังจากนั้นใช้หนังยางมัดได้เลยจ้ะ ดึงช่อผมนะคะ ทำเหมือนกันเลย ช่อต่อไปนะคะ เหมือนเดิมเลยนะ น้องๆ คะสามารถเข้ามาพูดคุยกับพี่ตาลได้นะ ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย และมีทรงผมทรงไหนที่อยากให้พี่ตาลทำให้ดูนะคะ ก็พิมพ์บอกกันไว้ที่ด้านล่างนี้เลย สวัสดีน้องๆนะคะ ที่เข้ามาพูดคุยทักทายกับพี่ตาลนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่แวะเข้ามาทักทายกัน และพี่ตาลก็มีความยินดีมากๆเลยนะ ที่ได้คุยกับน้องๆด้วย ทรงผมง่ายๆนะคะ สามารถฝึกทำได้นะ ยิ่งเราฝึกบ่อยๆ เราก็จะเก่งขึ้นนะ มีทักษะความชำนาญค่ะ จะทำให้เราทำผมได้สวยขึ้นเลย ทรงผมน่ารักน่ารักนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์นะ ทำผมทรงนี้ก็สามารถไปเที่ยวเล่นเทศกาลสงกรานต์ได้เลย หรือว่าน้องๆนะคะที่ปิดภาคเรียนแล้วนะ จะไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตค่ะ ทรงนี้นะก็สามารถทำแล้วก็ไปเล่นได้ด้วยค่ะ เพราะว่าจะเป็นการรวบผมนะคะ ทั้งหมดเลยเวลาที่เราไปเล่นนะ ผมจะได้ไม่มาเกะกะค่ะ เมื่อพี่ตาลเก็บผมตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ตาลจะมาทำช่อนี้นะ กับช่อข้างๆ2ช่อนี้ โดยการที่เราจะ แกะผมออกมาก่อนนะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวผมช่อนี้นะ พี่ตาลจะขอพักไว้ข้างบนก่อน ม้วนขึ้นไปไว้ข้างบน ขอเอากิ๊บติดไว้ก่อนนะ หลังจากนั้นค่ะ พี่ตาลจะใช้หวีสองช่อนี้ก่อน หวีตรงข้างๆตรงนี้นะ ให้เรียบเลยนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะ แล้วก็มามัดมวยต่ำไว้ด้านล่าง มัดให้แน่นเลยค่ะ ทรงนี้นะคะ ทำไปงานโรงเรียนก็ได้นะ งานกีฬาสีงานเชียร์ลีดเดอร์นะคะ ทรงนี้ก็สามารถทำได้เลย เป็นเชียร์ลีดเดอร์นะคะ สวยๆ สำหรับน้องๆผมยาวนะคะ เมื่อมัดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำอะไรกันต่อ ฝึกไปพร้อมๆกับพี่ตาลเลยค่ะ พี่ตาลนะคะจะจับผมมานะ ข้างละ1ช่อแบบนี้ แบบนี้นะ หลังจากนั้นเอามารวมกัน แล้วใช้หนังยางมัดค่ะ ดึง ช่อผม ให้เกิดความพองฟูสวยงาม ช่อต่อไปค่ะ เราก็ทำอีกเหมือนเดิม จับผมมา2ช่อนะ ใช้หนังยางมัด ทรงผมน่ารักทำได้ง่ายๆนะคะ กดไลค์ กด Subscribe นะคะ ช่อง Kanomtarn Studio ด้วยนะ และถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้ดีแล้วก็มีประโยชน์ กดแชร์ช่อง Kanomtarn Studio รัวๆเลยนะคะ และอย่างที่พี่ตาลบอกว่าเราสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ ผ่านคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย เข้ามาทักทายพูดคุยพี่ตาลคะ ช่วงสงกรานต์พี่ตาลไปเที่ยวไหนคะ สวัสดีค่ะพี่ตาล หนูชื่อน้องเมย์ค่ะ สามารถเข้ามาพูดคุยกับพี่ตาลได้เลยนะ ว่าแล้วช่วงสงกรานต์นี้น้องๆไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างคะ คอมเมนต์เข้ามาเล่าให้พี่ตาลฟังบ้างนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าปีนี้เขามีจัดงานสงกรานต์กันไหม ถ้าน้องๆคนไหนรู้คอมเมนต์เข้ามาเล่าให้พี่ตาลฟังบ้างนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย อากาศก็ร้อนด้วย อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ นี่เห็นไหม พี่ตาลจะค่อยๆทำ เดี๋ยวพี่ตาลทำช่อนี้แล้วพี่ตาลจะพักไว้ก่อนนะ แล้วพี่ตาลจะไปทำช่อด้านบนต่อที่เราพักไว้นะ เพราะว่าพี่ตาลจะมัดผมด้านบนกับด้านล่างให้เท่ากันนั่นเอง โอเค พี่ตาลจะพักไว้เท่านี้ก่อน ปล่อยผมด้านบนลงมา เมื่อปล่อยผมด้านบนลงมาแล้วทำเหมือนช่อล่างเลยค่ะ จับผมมา2ช่อนะ เอามารวมกันแบบนี้ แล้วใช้หนังยางมัดเลยค่ะ ดึงช่อผม เสร็จแล้วนะคะ พี่ตาลนะจะเอาผมช่อบนกับช่อล่างมารวมกัน แล้วใช้หนังยางมัดค่ะ แล้วพี่ตาลก็จะเอาผมนะคะ ปลายผมนะไปพันปิดหนังยางเอาไว้ เสร็จแล้วค่ะ ทรงผมน่ารักน่ารักนะคะ เอาไว้ไปเที่ยวค่ะ ออกกำลังกาย หรือว่าไปงานโรงเรียนก็ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชียร์ลีดเดอร์งานกีฬาสี ทำผมน่ารักน่ารักมากๆเลยนะคะ